เออ กับข้าวเลย
ซอสกับข้าวเหนียวครับ ใช่ไหมครับนาวิน
ใช่
ใช่ครับ
เอ้า กูกินเบิดเลยบ่
วินกินหมดเลยเหรอลูก อุ้ย ก็แบ่งใส่จานมาสิ วินกินข้าวโชว์ครับ หมดแล้วครับ พี่ว่านาวินกินข้าวกับอะไรครับ
ซอส
ซอสครับ
เอาซอสกับข้าว
ป๊าเอาซอสกับข้าวให้พี่นาวาหน่อยครับ
เออ กับข้าวเลย
ซอสกับข้าวเหนียวครับ ใช่ไหมครับนาวิน
ใช่
ใช่ครับ
เอ้า กูกินเบิดเลยบ่
วินกินหมดเลยเหรอลูก อุ้ย ก็แบ่งใส่จานมาสิจ๊ะ
ก็จานอยู่
โอ้ เอาอีก ป๊าเอาอีก
โอ้
อุ้ย มันเป็นยังไงครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยมากไหมครับ มาแล้วครับ ข้าวเหนียวกับซอส แสนอร่อย อ่ะ พี่ว่าซอสมาแล้วจ้า กินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันนี่ เอาใส่ถ้วยแยกให้หน่อยจ้ะป๊าป๊า เอาวินโชว์ eat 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 โอ้ยหมดไหมอ่ะ ข้าวเหนียวอ่ะ อือ มัมมัม เอ้ย เอาพี่ว่า อันนี้เป็นของพี่นาวานะครับ นี่ สองพี่น้องกินข้าวเหนียวกับซอส เอามีมัมมัม ข้าวเหนียวแสนอร่อย ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย ครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไรครับในมือน้อง อันนี้คืออะไรครับ นี่เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ข้าว
ข้าวอะไรครับ ไหนพี่มาชิมสิ ชิมชิม เอาจ้าม อ้ำ
ชิม
ไหนวินโชว์ กินโชว์สิ
ชิม
ชิมอะไรครับ
ชิมซอส
ชิมซอส นี่ มันอร่อยขนาดนั้น อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่หมดอยู่
เอ้ย
ชิมมือ
อิ่มหรือยัง
ไม่อิ่ม
มีครับด้วยสิ
ครับ
จะวนจานทำไมเหรอลูก อ่ะข้าวเหนียวจ้ำจ้ำเดี๋ยวข้าวเหนียวจ้ำซอสก่อนจ้ำจ้ำ
ไม่จิ้ม ไม่จิ้มยังไม่ ได้
อืม
เขาจะไปนาน
อ่ะนี่มาม่าจะจิ้มให้ดูวืบ
มากินเลย
วินนะกินเลย
มากินนี่
เฮ้ยอิ่มแล้วเหรอ
เอาหูจีบ่
อิ่มแล้ว
ยุ่ง
เก็บนะ พอแล้วไปล้างมือในห้องน้ำไป